สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามินะคะ กับการแบ่งปันข่าวสารนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่ดิฉันทำข่าวรวมกันนะคะ ก็คือข่าวของ Luna Classic และ Shiba Inu ค่ะ จะอยู่ในข่าวเดียวกันค่ะนะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็จะไม่ได้แยกเป็นสองคลิปนะคะ โดยดิฉันจะทำข่าวของ Luna Classic ก่อนนะคะ เพราะวันนี้ข่าวของ Luna Classic ก็ไม่ได้มีอะไรที่เด็ดมากมากนะคะงั้นก็จะทำการอ่านข่าวโดยภาพรวมของตลาดก่อนและก็ตามด้วยนะคะ ข่าวของ Shiba Inu ต่อนะคะ ใครชอบก็สามารถดูได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบการรวมข่าวแบบนี้ก็สามารถที่จะนะคะเลือกรับชมได้ค่ะ หรือออกจากคลิปนี้ไปได้นะคะ ใครชอบนะคะดูเฉพาะชิบะก็ข้ามคลิปไปเลยนะคะ ไปในส่วนของชิบะเลยหรือนะคะจะดูทั้งสองเนื้อหาเลยก็ได้นะคะ เราก่อนที่จะไปดูข่าวสารนะคะ คลิปนี้นะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ ดิฉันจะมีคำเตือนต้นและปลายปลายคลิปเสมอค่ะ ข่าวแรกก่อนเลยค่ะ สภาพตลาดทั้งสองเหรียญเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นครั้งแรกในการทำสองเหรียญรวมเข้าด้วยกันนะคะนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ ถ้าวันอื่นถ้าไม่ได้ติดภาระอะไรดิฉันก็จะแยกเป็นสองคลิปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ติดภารกิจก็เลยเข้ามาทำข่าวดึกในเออ่าดึกสำหรับอเมริกาค่ะ แต่ว่าเป็น เป็นเวลาของอ่าของประเทศไทยก็บ่ายโมงนะประมาณประมาณเที่ยงนะประมาณเที่ยงนะเรามาดูนะคะในส่วนของราคานะคะของสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะบิตคอยน์อยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบห้า ค่ะอีทูเรียน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ส่วนของราคานะคะของ Luna Classic นะมาดูสักเล็กน้อย Luna Classic ราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นราคาเลยนะคะ โอ้โหนะคะ Luna Classic อยู่ที่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยนะคะอ่ะสำหรับ Luna Classic นะคะอ่าบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาล่าสุดของ Luna Classic นะคะอยู่ที่ เจ็ดเจ็ดเก้า ค่ะ ลำดับ แปดหก มูลค่าตลาดอยู่ที่ สี่ห้าสี่จุดสามเก้า นะคะ ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ สิบแปดจุดหกสี่ นะคะ ไม่ถือว่าเยอะค่ะ ตอนนี้ Luna ก็สักอ่าเขาเรียกว่าพักตัวดาวลงนะคะ ส่วนของชิบะก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้ลบอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ สามตัวท้ายนั่นเอง นั่นเองนะคะ แรงขยับขึ้นมาเล็กน้อยจากเมื่อวาน สิบเอ็ด นะคะ ขึ้นมาที่ สิบสอง ค่ะ มูลค่าตลาดอยู่ที่ หกจุดสามหนึ่ง บิลเลียน ค่ะ ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง นะคะ อ่า ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเอง นี่ก็คือสถานการณ์ชิบะนะคะ ช่วงกลางวันชิบะก็มีการดันราคาขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้ก็ดาวลงมาเล็กน้อยนะคะ นี่ก็คือสภาพตลาดณตอนนี้ค่ะ เราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะ อารมณ์นักลงทุนอยู่ที่ ห้า สิบสี่ ค่ะค่ะ มาดูนะคะในส่วนของ Luna Classic บ้างชุมชนก็มีการแบ่งปันนะคะนะส่วนใหญ่ช่วงนี้ชุมชนก็แบ่งปันเรื่องของการอัปเดตการทำงานของ แอล หนึ่ง Blockchain นั่นเองนะคะ และก็ในส่วนของนะคะ Repeg ที่รอคอยกันอยู่ค่ะส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็มักจะทวิตนะคะทวิตเก่าๆกันนั่นเองนะคะมาเพื่อ ดึงขวัญกำกำลังใจนักลงทุนค่ะอย่างท่านนี้นะคะก็มีการแบ่งปันนะราคาตอนนี้มันไม่มีคนเอาเลยนะคะถ้าเวถึงเวลานะลู Luna พุ่งขึ้นมาคนก็คงจะวิ่งเข้ามาหรือไม่ตรงนี้นะนี่ก็คือทั่วไปของชุมชนค่ะเราไปดูนะคะ ในข่าวนี้ค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึง Terra Classic ค่ะโอกาสของการฟื้น ฟื้นฟูทำให้ผอมลงนี่คือเหตุผลนะคะมาดูเนื้อหาตรงนี้นะคะ Terra Classic ประสบปัญหาลดลงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การล่มสลายของเครือข่ายในปี สองพันยี่สิบสอง การลดลงเหล่านี้ค่ะตั้งแต่ราคานะคะไปจนถึงนะคะ ในส่วนของ ที วี แอล ของเครือข่ายนะคะ แม้ขณะที่สมาชิกชุมชนมีการพัฒนามากมายพยายามฟื้นฟูให้กลับคืนนะคะ Terra Classic ที วี แอล ก็ยังคงตกลงระดับต่ำสุดณตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะคะว่าราคาของ Luna Classic นะคะ ก็ยังดาวลงนั่นเองหลังจากการล่มสลายของ Terra ปี หกห้า นะคะ ราคาก็นะคะ มีพุ่งขึ้นในปีที่แล้วนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะพุ่งขึ้นนะ ไปแตะที่สองสตางค์ของบาทไทยเราหลังจากนั้นก็ดาวลงเพราะปัจจัยของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะนี่ก็คือข่าวสารของ Luna Classic นะคะมีข่าวอื่นๆก็จะเป็นในส่วนของชุมชนที่มีการทวิตและก็ติดตามแผนการ หา Repeg ยู เอส ที ซี และก็นะคะในส่วนของข้อเสนออื่นๆค่ะที่เนื่องจากข้อเสนอบางส่วนก็มีการโหวตผ่านไปแล้วนะคะและก็มีข้อเสนอใหม่ ที่นะคะก็มีดราม่าเล็กน้อยค่ะชุมชนก็ยังไม่ไปโหวตให้นั่นเองนะคะ ก็เป็นข้อเสนอเกี่ยวกับการทำงานของ แอล หนึ่ง นี่ก็คือสำหรับในวันนี้ของ Luna Classic ก็คงจะสั้นๆหน่อยนะคะดิฉันจึงมารวมกับกับข่าวของ Shiba Inu นั่นเองนะคะอ่านี่ก็คือส่วนของนะคะภาพภาพในส่วนของ Luna Classic การ burn ค่ะ burn วันนี้ค่ะก็ burn อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านกว่าไม่เยอะค่ะยอดสะสมการ burn ก็อยู่ที่ยี่สิบหกล้านค่ะนะคะโดยสะสมทั้งหมด total ก็สาม สามสิบสี่ billion ค่ะนะคะยอดสะสมการ burn นะคะ ราคาวันนี้ก็ไม่ได้ขยับพุ่งเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของ Luna Classic นะคะมีข้อเสนอนี้ค่ะที่พยายามดันให้นะคะ Lun อ่า ยู เอส ที ซี ไปสู่หนึ่งดอลลาร์ค่ะก็คือการเผาซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ต้องรอต่อไปนั่นเองว่ามันจะมีการ burn การเผาและจะ ปั๊มหรือนะคะทำให้ราคาของลูน่าพุ่งขึ้นหรือไม่นะคะเรามาดูข่าวของชิบะอินุบ้างค่ะนะคะข่าวของชิบะอินุนะคะจริงๆก็มีหลายข่าวอยู่สำหรับชิบะอินุนะคะเรามาดูนะคะในส่วนของชิบะอินุนะคะมาดูข่าวนี้ก่อนเลยค่ะ ข่าวนี้นะ อ่าข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวข่าวนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของสัญญาณเตือนบิตคอยน์ดังขึ้นจากความสนใจที่เพิ่มขึ้นของชิบะนะคะ ดอกเบี้ยเปิดหรือจำนวนเงินที่ถูกล็อกในสัญญาณซื้อขายล่วงหน้าชิบะที่เปิดอยู่นั้นสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ นักลงทุนกำลังเทเงินเข้าสู่คริปโตเคอเรนซีเหรียญชิบะที่เน้นเมนอีกครั้ง เพื่อเป็นการเตือนผู้ค้าบิตคอยน์ ความสนใจแบบเปิดในฟิวเจอร์ชิบะของ Binance ค่ะ เพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่านะคะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหกห้า ล้านดอลลาร์ในเดือนนี้ค่ะ ซึ่งแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ตามแหล่งข้อมูลของ CoinGlass Future ชิบะมีขนาด หนึ่งพัน นะคะ ชิบะต่อสัญญาณโดยมี Lever Leverage เอ่อ Leverage นะคะสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็คือข้อมูลมูลค่าของ ตลาดนะคะชิบะเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็น หกจุดห้าหก อ่า ห้าแปด พันล้านนะคะท่ามกลางการมองโลกในแง่ดี การเปิดตัว layer ที่สองกำลังจะเกิดขึ้นจะช่วยให้สกุลเงินดิจิตอลหลุดแพ็คมีมคอยหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ การเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยแบบเปิดควบคุมไปกับการเพิ่มขึ้นของมูลค่าหลักทรัพย์ ตามราคาตลาดบ่งชี้ถึงการไหลเข้านะคะของเงินใหม่ในตลาดชิบะ สถานการณ์นี้ค่ะมีความอ่อนแอในอดีตของบิตคอยน์ซึ่งมีซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะชั้นนำตามมูลค่าตลาด ดอกเบี้ยแบบเปิดของชิบะเพิ่มขึ้นเหนือเครื่องหมายนะคะหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์อย่างน้อยเจ็ดครั้งนะคะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งการพุ่งขึ้นหกครั้งก่อนหน้านี้บ่งชี้ราคาบิตคอยน์ในพื้นที่สูงนะคะรูปแบบนี้นะคะสอดคล้องกับตลาดแบบดั้งเดิมที่กำไรเกินขนาดในหุ้นนะคะมินเมื่อเทียบกับการเล่นเชิงลับถูกมองว่าเป็นตัวบ่งชี้ที่ตรงกับตรงกันข้ามสำหรับตลาดที่กว้างขึ้นบิตคอยน์ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำตามมูลค่าตลาดมีการซื้อขาย เกือบ สามหมื่น ดอลลาร์นะคะในเดือนนี้นะคะท่ามกลางการชุมนุมของชิบะมูลค่านะคะ CoinDesk แสดงนะคะนี่ก็คือข้อมูลของข่าวนี้ค่ะเราไปดูข่าวต่อมาค่ะชิบะมีมูลค่าตลาดนะคะทะลุ หกพัน ล้านดอลลาร์ในขณะที่ชิครองอันดับที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญมิมนะคะชั้นนำค่อยๆยึดตำแหน่งสูงเดิมนะคะในตลาด เหรียญมิมยอดนิยมชินะคะ ซึ่งอ้างว่าเป็นมากกว่ามินทะลุระดับ หกพัน ล้านดอลลาร์ตามมูลค่าตลาด ปัจจุบันตามเว็บไซต์วิเคราะห์ของ CoinMarketCap ชิบะมีมูลค่าตลาดนะคะ อยู่ที่ หกจุดสามสาม billion นะคะ ประมาณโดยประมาณมีการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ อ่า อยู่แรงที่ สิบเอ็ด ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา คริปโตเคอเรนซีมินนะคะ สุ สุนัขชั้นนำได้แสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างมากถึง แปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และการเติบโตรายสัปดาห์เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเหรียญจึงลบศูนย์ออกจากราคาอีกหนึ่งเหรียญ และขณะนี้กำลังเปลี่ยนมือไปที่ ศูนย์ สี่ตัวหนึ่งศูนย์แปดสาม ดอลลาร์ ก่อนหน้านี้ตามรายงานของ You Today to Into the Box ได้แชร์ชิบะให้เห็นการไหลเข้าของผู้ถือครองที่น่าประทับใจประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากวันได้กักตุนชิบะอินุมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกอย่างมากสำหรับชิบะกำลังเกิดขึ้นก่อนการเปิดตัวชิบะเลียมที่กำลังจะมีขึ้น ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในระหว่างการประชุมบล็อกเชนฟูคาลิกส์นะคะในเมืองโตโรตอนประเทศโตโรโตในประเทศแคนาดาในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาชิบะจะเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของงานโดยมีผู้นำนะคะ ผู้นำแฝงนามนะคะคุซามะกล่าวสุนทรพจน์ผ่านเทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่งจะทำให้เขาสามารถปิดตัวตนที่แท้จริงและพูดโดยใช้นามแฝงได้ ก่อนการเปิดตัวโซลูชันชิบะเลียมนะคะของ Layer สอง ที่รอคอยมานาน คุซามะได้ประกาศว่าพันธมิตรรายใหญ่สามารถนะคะรายนะสามารถราย อ่า สามรายกำลังจะมาและหนึ่งในรายได้นะคะรับการลงนามนะคะทีมชิบะจะเห็นผู้เชี่ยวชาญที่มีค่านะคะหลั่งไหลเข้ามาตามข้อความโทรเลขล่าสุดคุซามะส่วนพันธมิตรอีกสองรายนะคะนี่ก็คือข้อมูลข่าวนะ เมื่อเร็วๆเมื่อเร็วๆนี้ค่ะคุซามะได้ออกแถลงการณ์ที่น่าสงสัยนะคะซึ่งฟังดูเหมือนสมการชิบะเอ็กนะ แต่อีก แต่อันที่จริงแล้วเป็นการกระตุ้นสื่อสังคมออนไลน์ ยักษ์ใหญ่ของ อีลอน มาร์กนะคะคุซามะอธิบายว่าเขาไม่ได้พูดถึง X โดยเฉพาะแต่เป็นการเตือนใครก็ตามที่พยายามเลียนแบบชิบะเลียมจิและชิบะเลียมนั้นใหญ่กว่าสิ่งนั้นนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะข่าวนี้พูดถึงชิบะเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะชิบะสามารถเพิ่มขึ้น เจ็ด หนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเรียกคืนนะคะ เพื่อเรียกคืน เอ ที เอฟ ของนะคะ ศูนย์ สี่ตัว แปดแปดสี่ห้า นะคะ ปัจจุบันชิบะเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากยังคงรักษาระดับการเพิ่มขึ้นล่าสุดนะคะ ทำให้นักลงทุนพิจารณาถึงศักยภาพในการเรียกคืนจุดสูงสุดตลอดกาลก่อนหน้านี้ ชิบะได้เริ่มลงทะเบียนผลกำไรท่ามกลางความตื่นเต้นรอบๆการเปิดตัวชิบะเหลี่ยมที่กำลังจะมาถึงนะคะ ด้วยราคาที่เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาคำถามยังคงอยู่ที่ชิบะจะชุมนุมเพิ่มขึ้น เจ็ดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเรียกคืนจุดสูงสุดตลอดกาลที่ ศูนย์ สี่ตัว แปดแปดสี่ห้า ดอลลาร์ได้อย่างไรนะคะ ก็คือจะกลับไปที่จุดเดิมมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ในปีนี้นะคะ ชิบะอินุเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การชุมนุมล่าสุดชิบะเริ่มขึ้นในปลายเดือนกรกฎาคมเนื่องจากในปีในที่สุดสินทรัพย์ก็ปิดตำแหน่งเหนืออาณาจักรก็คือ ศูนย์ สี่ตัว แปด ดอลลาร์ในเวลาเพียง สอง วันหลังจากความสำเร็จนี้ ชิบะได้รวบมาได้รวมฐานในเดือนสิงหาโดยเผชิญกับแนวต้านที่ขัดขวางไม่ให้เรียกคืนนะคะ ศูนย์ ห้าตัว เก้า อย่างไรก็ตามชิบะใช้ประโยชน์จากความรู้สึกลันในวันที่ ห้า สิงหาโดยเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะคะ ชิบะยึดคืนมาที่ หนึ่ง นะคะ ลดศูนย์ไป หนึ่ง ตัวนั่นเองนะคะ เป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือนนะคะ การกระจัดนี้นะคะทำให้เกิดความรู้สึกเชิงลบเมื่อเกิดแรงขายเป็นผลให้ชิบะสูญเสียมูลค่า สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง วันต่อมา ในที่สุดก็สูญเสีย ศูนย์ ห้าตัว เก้า และลดลงสู่ต่ำสุดคือ ศูนย์ ห้าตัว แปดเจ็ดหก นะ อย่างไรก็ตามการฟื้นตัวที่กำลังมาทำให้ชิบะได้รับผลกำไรมหาศาลในในช่วง สี่ วันที่ผ่านมาการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวันนี้ช่วยให้ชิบะนะคะแตะ ศูนย์ สี่ตัว หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า ซึ่งเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาชิบะได้เพิ่มขึ้นเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ในรายการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดที่ที่ต้องการเจาะเข้าสู่ สิบ อันดับแรกนะคะ เกือบจะถึง สิบ อันดับแรกแล้วนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ด นะคะ ชิบะสามารถเรียกคืน เอ ที เอช ได้ โมเมนตัมนี้ได้กระตุ้นความรู้สึกที่เป็นบวก โดยผู้เฝ้าดูตลาดกำลังตรวจสอบศักยภาพของชิบะในการเรียกคืน เอ ที เอฟ ของตนหากยังยืดยืดยื้อนะคะ ในการชุมนุมครั้งนี้อย่างไรก็ตาม เพื่อให้ชิบะฟื้น เอ ที เอฟ นะคะ ที่ ศูนย์ สี่ตัว แปดแปดสี่ห้า ดอลลาร์ได้ จะต้องเพิ่มขึ้น เจ็ดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้เข้าร่วมนะคะ ตลาดส่วนใหญ่มีมุมมองแบบอนุรักษ์นิยม พวกเขาเชื่อว่าการพัฒนาระบบนิเวศ เช่นโครงการริเริ่มของชินะคะ และก็ชิบะเรียมควรเปิดตัวกระตุ้นการเติบโตของชินะคะ นี่ก็คือข่าวนี้ค่ะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้ค่ะพูดถึงชิบะสว่างขึ้นจุดประกายราคาใหม่ ชิบะอยู่ในแนวหน้าในวันนี้ในฐานะหนึ่งในออคอยค่ะที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะสำหรับเหรียญมินนั้นชิบะนะคะไม่ล้าหลังอย่างแน่นอนหลังจากกวาดไปมากกว่า เก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในราคามันกระโดดไปที่ ศูนย์สี่ตัวหนึ่งศูนย์เก้า ดอลลาร์ในช่วงข้ามคืนการเติบโตของชิบะนั้นค่อนข้างคงที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเหรียญมินที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองลดลงอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งศูนย์เพื่อความนะคะอ่าเพื่อความเพื่อความสุขของชุมชนนะคะประสิทธิภาพของชิบะไม่สามารถตัดการเชื่อมต่อจากการเผาไหม้ปัจจุบันของโปรโตคอลซึ่งเห็นการเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะตามข้อมูลชิบะนะคะโทเค็นเนี่ยนะคะอ่าของชิบะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สิบเอ็ดค่ะนะกว่ารายการถูกจุดเผาก็คือการเผาไปนั่นเองนะสำหรับสัปดาห์นี้อัตราการเผาชิบะการไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเห็นได้จากพฤติกรรมด้านราคานั่นเองฉะนั้นแนวโน้มขาขึ้นแข็งตัวความเชื่อมั่นของชิบะเรียมนะคะสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์สำหรับระบบนิเวศชิบะที่กว้างขึ้นเนื่องจากการนับถอยหลังสำหรับการเปิดตัวชิบะเรียมนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไปค่ะโปรโตคอลของชิบะเรียมได้รับขนานนามนะคะเป็นโปรโตคอล layer สองที่ใช้งานได้สูงซึ่งสร้างขึ้นบนเครือข่าย Ethereum การเปิดตัว Mainnet มีกำหนดจัดขึ้นในสัปดาห์หน้างาน Blockchain นะ Full Conference และเมื่อเปิดตัวจริงผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าจะเป็นการเปิดศักยภาพใหม่สำหรับระบบนิเวศมินชิบะอาจกล่าวอาจกล่าวได้ว่าเป็นการกำหนดราคาในเชิงบวกรอบๆการเปิดตัวชิบะเรียมเราคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะเราไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะชิบะมีมูลค่าตลาดทะลุ หกพัน ล้านดอลลาร์ในขณะที่ชิบะครองอันดับที่สิบเอ็ดนะคะอ่าข่าวนะคะข่าวนะคะเหมือนกันกับข่าวของนะคะเหมือนกันกับข่าวนี้นะคะเป็นข่าวเดียวกันนะคะดิฉันก็นะคะเป็นข่าวเดียวกันนะ หกพัน นะคะนี่ก็คือสำหรับข่าวในวันนี้ที่เกี่ยวกับชิบะนะคะอ่าจริงๆข่าวชิบะยังมีอีกเยอะนะคะวันนี้ก็คงนำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะอย่างวันนี้ค่ะท่านนี้ก็มีการแบ่งปันข่าวนั่นเองว่าเมื่อชิบะแตะหนึ่งเซนค่ะนะคะมันจะพุ่งนะคะอ่าการลงทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์มันจะทำเงินหนึ่งล้านนะคะพูดง่ายคือถ้าเราลงทุนหนึ่งดอลลาร์ในวันนี้ค่ะ และเมื่อ Shiba ไปถึง หนึ่ง เซนต์จะทำกำไรได้ หนึ่ง ดอล หนึ่งล้านดอลลาร์นะคะโอ้โห ถ้าถึง หนึ่ง เซนต์ดิฉันคงได้หลายล้านเลยนะอ่านะคะลงทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะคะ ถ้าลงทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็ลองไปคิดว่าเพื่อนๆจะมีเหรียญกี่เหรียญค่ะนะคะ หนึ่งพัน ดอลลาร์ อ่านี่ก็คือข่าวสาร Shiba นะคะ อ่าก็มีข่าวอื่นๆของ Shiba สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ข่าวนี้ก็พูดถึงการลดของ Shiba นั่นเองลดศูนย์ไปหนึ่งศูนย์ค่ะ ก็นะคะอ่าเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ดาวลงไปก่อนหน้านี้ค่ะ อ่าดูนะสุนัขกินเงินค่ะ กินแบงก์ดอลลาร์อยู่นะคะอ่าสำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัย ใครชอบในการที่ดิฉันจะรวมข่าวคริปโตนะคะ อ่าเพื่อนๆนะคะ ดิฉันจะสอบถามเพื่อนๆค่ะ ถ้าดิฉันจะรวมข่าวนะคะบิตอ่า Shiba กับอีนุเข้าด้วยกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะคะ โดยจะอ่านข่าว Luna Classic ก่อนและตามด้วย Shiba ค่ะ ใครชอบหรือไม่ชอบลองแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบดิฉันก็จะไปทำแบบเดิมนะคะ ยกเว้นวันไหนที่ดิฉันติดภารกิจค่ะ ก็จะรวมเป็นสองคลิปแบบนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใคร ชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ และกด Subscribe ค่ะนะคะสำหรับใครที่ตามมาทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ